สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะคะ วันนี้ครูจะมาทบทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่ได้เข้า วิดีโอใน Facebook กับเรานะคะวันนี้ครูจะหาครน.โดยการแยกตัวประกอบนะคะนักเรียน แยกตัวประกอบนะคะ วิธีการหาก็คือ ให้นักเรียนแยกตัวประกอบเหมือนเดิมเลย แล้วก็ทำการหา ครน.ออกมาทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจไปในทีเดียวนะคะอันแรกก็คือตัวอย่างแรกคือ 9 และ 21 ให้นักเรียนหาครน.ของ 9 และ 21 หายังไงแยกตัวประกอบเขาบอกว่าแยกตัวประกอบถูกไหมให้นักเรียนหา 9 แยกตัวประกอบได้ว่าเท่าไหร่ลูก อะไรคูณกันเราได้ 9 บ้าง 3 คูณ 3 เป็น 9 นั่นเองเขียนไว้ข้างๆก่อน 9 เท่ากับ 3 คูณ 3 ต่อมาคือ 21 นะคะ 21 แยกตัวประกอบได้ว่าอะไรลูก 3 คูณ 7 ได้ 21 นั่นเองเขียนไว้ข้างๆ 21 เท่ากับ 3 คูณ 7 นั่นเองนะคะทีนี้ครน.ของเราล่ะคะครน.มันจะคือเท่าไหร่ครน.ของ 9 และ 21 คือ ให้นักเรียนหาตัวที่เหมือนกัน วิธีหาเหมือนหรม.เลยเห็นไหมให้หาตัวที่เหมือนกันทั้งสองจำนวนคือตัวอะไรลูก 3 นะคะ วงและ 1 วง มีตัวที่เหมือนกันอีกหรือเปล่าคะ มีไหม ไม่มีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้นักเรียนเอามาเลย เท่ากับ ตัวที่เหมือนกันคือวงอ่ะ 1 วงก็คือเอามาแค่ 1 ตัวนั่นเองนะคะก็คือเอามา 3 มา 1 ตัวนี้ อันนี้เอามาแล้วนะ เสร็จแล้วที่ต่างจากหรม.ถ้าหรม.ของเราก็คือตอบแค่ 3 ถูกไหมลูก ที่ต่างจากหรม.คือมันมีตัวเลขที่มันเหลืออยู่ด้านหลังก็คือเลข 3 กับเลข 7 ให้นักเรียนทำเอามาคูณด้วย จะได้เป็น 3 คูณ อันนี้คือ 3 ตัวแรก คูณด้วย 7 นั่นเองนะคะเราจะได้คำตอบเท่ากับ 3 คูณ 3 เป็น 9 9 คูณ 7 เท่ากับเท่าไหร่ลูก 9 1 9 9 2 18 9 7 63 นั่นเองครน.ของเราจะมีค่าเท่ากับ 63 นั่นเองนะคะทีนี้ลองมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือในกรณีที่ค.ร.น.ของเราเป็น3ตัว โจทย์ของเราคือ6 16และ32มี3ตัวทำยังไงอะคะครูวิธีการเดิมลูกหนูแยกตัวประกอบก่อนแยกตัวประกอบนะ6แยกได้เป็นเท่าไหร่3คูณ2เป็น6เขียนไว้ข้างๆเหมือนเดิมนะ6เท่ากับเอาตัวน้อยขึ้นก่อนถูกไหมคะก็คือ2คูณ3ทีนี้มาดู16แยกได้ว่าเป็นเท่าไหร่ลูก2 8 16อะไรแยกได้ต่อ8ใช่ไหม8ได้2 4 8อะไรแยกได้อีก4 4แยกไม่เป็นเท่าไหร่2 2 4เอาตัวไหนมาเขียนบ้างเอาวงหางแถว2 2 2 2จะได้ว่า16เท่ากับ2คูณ2คูณ2คูณอะไรอีกลูกคูณ2กี่ตัว1 2 3 4ตัวนั่นเองตัวต่อมาคือ32นะคะ32แยกได้เป็นเท่าไหร่คูณอะไร4 8 32นั่นเองเราแยก4ก่อน4ได้เป็นเท่าไหร่2คูณ2เป็น4หางแถวแล้วนะวงไว้ก่อน8แยกได้เป็นเท่าไหร่2 4 8 4อีกแยกได้เป็น2 2 4เอาหางแถววงลงไปทันไหม32เนี่ยแยกตัวประกอบได้เท่าไหร่ลูก2คูณ2คูณ2คูณ2แล้วก็คูณ2ทั้งหมดกี่ตัว5ตัวนะคะทีนี้นักเรียนลองมาดูหาค.ร.น.ค.ร.น.ครูบอกแล้วว่าให้เอาตัวที่เหมือนกันเมื่อกี้มี2ตัวก็คือเหมือนกันทั้ง2จำนวนใช่ไหมทีนี้มี3ตัวอย่างแรกเลยเราก็ต้องดูที่มันเหมือนกันทั้ง3จำนวน3จำนวนมีเลขอะไรที่เหมือนกันบ้างติ๊กตอกติ๊กตอกเลขอะไรเลข2นั่นเองมี3จำนวนแล้วนะเสร็จแล้วนอกจาก3จำนวนแล้วมันมีอะไรอีก2จำนวนลูกที่มันต่างกับหรมนะก็คือถ้าค.ร.น.เราจะต้องดูทั้ง3จำนวนก่อนที่เหมือนกันต่อมาเราก็จะต้องดู2จำนวนที่เหมือนกัน2จำนวนที่เหมือนกันเรามีอะไรบ้างก็คือมี2อันนี้มีไหนอีกมี2อันนี้มี2อันนี้อีกมีไหมอันนี้3อันนี้2ไม่เหมือนกันถูกไหมคะเอาวงไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบและหาก่อนค.ร.น.ของ6 16และ32เท่ากับที่เหมือนกันเอามาคือที่ครูวงนั่นเองนะคะที่วง1วงเอามา1ตัวตัวแรก2คือเอามา1ตัวเอา2มา1ตัวต่อมาตัวนี้ก็คือเอามาอีก1ตัวต่อมาตัวนี้อีก1ตัววงนี้อีก1ตัวสุดท้ายมีอะไร ตัวนี้ใช่ไหมเหลือ 3 กับเหลือ 2อ่ะคูณใส่ไปเลยคูณ 3 คูณ 2อ่ะเสร็จแล้วทำการหาคำตอบนั่นเองค่ะลูกเท่ากับเท่าไหร่2คูณ2เป็น4 4คูณ2เป็น8 8คูณ2เป็น16อ่ะมันเยอะไปเราเขียนไว้ก่อน16คูณ3คูณ2เป็น6แบบนี้นะคะอ่ะหาคำตอบค่ะเท่ากับ6 6เท่าไหร่ลูก6 6 36ใส่6ทด3ทด3ไว้ในใจเลยต่อมา6คูณ1เป็น6ทดอีก3เป็น9 ค.ร.น.ของเรานะคะก็จะเท่ากับ96นั่นเองโอเคนะคะอ่ะครูทวนอีกหนึ่งรอบ ค.ร.น.นะลูกให้นักเรียนหาแยกตัวประกอบเหมือนเดิมนะคะต่อมาให้หาตัวที่เหมือนกันถ้ามี2ตัวก็คือหาที่ตัวที่เหมือนกันทั้ง2ตัวนะคะแต่ถ้ามี3ตัวเนี่ยพิเศษคือนักเรียนต้องหาตัวที่เหมือนกัน3ตัวก่อนแล้วค่อยไล่มาที่เหมือนกัน2ตัวเสร็จแล้วตัวที่เหลือที่ไม่เหมือนใครเลยเราก็ต้องนำมาคูณต่อให้หมดนะคะเพื่อหาคำตอบนั่นเองอ่ะโอเควันนี้ก็พอเท่านี้นะคะค่ะแล้วเดี๋ยวครูจะส่งคลิปวิดีโอไปให้นักเรียนใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ